ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับ เป็นการพยากรณ์โดยพศเกิดของท่านนะครับ หากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับวันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหนึ่งรับผิดชอบจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมถึงความรักจะราบรื่นทำให้คุณเจ็ดสบายอกสบายใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะอาจจะมีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องและอาจจะเหนื่อยกายเหนื่อยใจบ้างถ้าคุณหนึ่งมองข้ามไปได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับทำให้วันนี้สบายใจดีถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณหนึ่งเลยล่ะครับวันนี้คุณสองจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสองรับผิดชอบขอให้คุณสองระมัดระวังนะครับรวมถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักไม่ลงตัวทำให้วุ่นวายเหนื่อยใจหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจขอให้คุณสองมีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วกลางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับวันนี้คุณสามจะเจอกับบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะเข้ามาทำให้คุณสามนั้นมีเสียงหัวเราะมีเรื่องให้อารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องรวมถึงความรักจะราบรื่นถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งครับแต่ก็อาจจะมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจสักเล็กน้อยถ้าคุณสามมองข้ามหรือมองผ่านไปได้ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสามเลยละครับ วันนี้คุณสี่นะครับจะมีบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่านะครับจะเข้ามาทำให้คุณสี่นั้นมีปัญหารวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักไม่ลงตัวอีกด้วยขอให้มีสติตั้งรับดีๆนะครับคุณสี่อาจจะทำให้คุณสี่เบื่อเบื่อเซ็งๆได้ไม่ค่อยสบายใจในวันนี้นะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำหรือเหลืองใส่เครื่องประดับสีดำหรือเหลืองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณห้าจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆนะครับกับคนรอบข้างคนรอบตัวรวมไปถึงการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณห้ารับผิดชอบจะราบรื่นนะครับผ่านไปด้วยดีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักจะราบรื่นถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณห้าเลยล่ะครับ วันนี้คุณหกจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวไปหมดเลยนะครับรวมถึงจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ขอให้คุณหกระมัดระวังดีๆนะครับอาจจะมีเรื่องการเดินทางเหนื่อยกายเหนื่อยใจไปบ้างขอให้มองข้ามก็สบายใจได้ครับเคล็ดลับนะครับคุณหกใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูเท่านั้นใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คนรอบข้างคนรอบกายบริวารคนรักหุ้นส่วนลูกน้องพ่อแม่พี่น้องทั้งที่มีอายุมากกว่าและอายุน้อยกว่าจะเข้ามาทำให้คุณเจ็ดนั้นมีเสียงหัวเราะพูดคุยสบายอกสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณเจ็ดนั้นสบายใจดีในวันนี้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณเจ็ดเลยล่ะครับ วันนี้คุณแปดจะมีปัญหากับคนรอบข้างคนรอบกายบริวารคนรักหุ้นส่วนพ่อแม่พี่น้องลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าและมากกว่าทำให้คุณแปดนั้นหงุดหงิดนอยเบื่อเหนื่อยใจได้ในวันนี้นะครับขอให้คุณแปดตั้งรับตั้งสติดีๆครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วก้อยช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณก้าวมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากลาภปากลาภรอย หรือเรื่องราวโชคดีๆเกิดขึ้นในวันนี้ มีเสียงหัวเราะทำให้คุณก้าวนั้นสบายใจได้ในวันนี้นะครับ แต่ก็อาจจะมีเรื่องเหนื่อยใจกังวลใจเล็กๆน้อยๆมีเรื่องหน่อยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับ ถ้ามองข้ามไปได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณก้าวเลยล่ะครับ วันนี้คุณศูนย์มีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหาย หรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ อาจจะมีเรื่องเครียดโกรธหน่อยอารมณ์ไม่นิ่ง ขอให้คุณศูนย์ตั้งสติตั้งรับดีๆนะครับ เคล็ดลับครับ ใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ำตาล ใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลเช่นเดียวกัน ใส่น้ำหอมมงคล ออร่ามนตรา ใส่แหวนนิ้วนาง นำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงาน ตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้า ทิ้งออกนอกรั้วบ้าน จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ